สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุน่ารู้กันนะคะอ่าวัสดุน่ารู้ในวันนี้นะคะเรามาดูนะคะว่านักเรียนคิดว่าหากเราต้องการแยกชิ้นส่วนย่อยของวัตถุ ตุ๊กตาเราจะเรียกว่าวัตถุนะคะส่วนประกอบที่เอามาทำเป็นตุ๊กตาเนี่ยเรียกว่าวัสดุอย่างเช่นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้อ่าตุ๊กตาตัวนี้ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างส่วนประกอบของตุ๊กตาไหนนักเรียนลองช่วยกันตอบสิคะ อ่ามีนักเรียนหลายคนบอกคุณครูมาว่าตุ๊กตาน่าจะมีส่วนประกอบมาจากเออตุ๊กตาน่าจะมาจากผ้าค่ะครูแล้วก็มาจากใยสังเคราะห์แล้วก็มาจากด้ายนะคะใช่แล้วค่ะอันนี้เราจะเรียกมันว่าวัสดุพอมารวมกันปุ๊บเป็นหมอนหรือเจ้าตุ๊กตาเนี่ยเราจะเรียกมันว่าวัตถุค่ะส่วนของเล่นผู้ชายนะคะอย่างเช่นเราจะประดิษฐ์ว่าวอ่าเรามาดูว่าวเกิดจากส่วนประกอบคือเชือกไม้แล้วก็กระดาษเมื่อรวมประกอบเป็นชิ้นใหม่ได้ว่าวขึ้นมาเราจะเรียกว่าวว่าวัตถุนะคะสรุปง่ายๆก็คือว่าวัสดุคือสิ่งของที่นำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆส่วนวัตถุก็คือสิ่งของที่เกิดจากวัสดุหลายอย่างมารวมตัวกัน วันนี้นะคะคุณครูจะพาไปดูว่าแล้วเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงเจ้าวัตถุตัวนี้ก็คือตู้เสื้อผ้าใบเก่าเราไม่อยากใช้แล้วส่วนย่อยของมันก็คือประกอบด้วยแผ่นไม้และตะปูใช่ไหมคะพอเรานำมาประดิษฐ์ใหม่เราอาจจะได้ชั้นวางของเก้าอี้โต๊ะต่างๆวิธีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างคืออาจจะทำให้วัสดุเย็นหรือร้อน อ่าเรามาดูนะคะการเปลี่ยนแปลงของวัสดุอ่ามีวิธีการเช่นดินน้ำมันเราอาจจะใช้วิธีการบีบหรืออ่าบิดให้มันมีรูปร่างต่างๆถ้าก้อนหินเราอาจจะใช้วิธีการทุบถ้าเป็นอ่าประตูเราอาจจะใช้วิธีการดึงหรือผลักทำให้เกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะส่วนอันนี้คือเทียนไขแล้วก็ใช้วิธีการจุดไฟเทียนไขก็จะมีการหลอมละลายไปเรื่อยๆนะคะ อ่าจากนั้นเรามาดูกันต่อว่า แล้วถ้าเราไปร้านหมูกระทะเราอยากกินเนื้อหมูก้อนนี้เราเอาเนื้อหมูไปทำความร้อนโดยการปิ้งหรือย่างเนื้อหมูก็จะมีรสชาติอ่ามีกลิ่นที่หอมๆแล้วก็มีสีที่เปลี่ยนไปใช่ไหมคะแต่ถ้าปลาหมึกเราไม่เอาไปย่างเราไปตากแดดก็เหมือนกันความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้สีของปลาหมึกเปลี่ยนไป อ่าจากนั้นถ้าเป็นน้ำน้ำร้อนการตั้งไว้ที่อุณหภูมิปกติโดยไม่ได้รับความร้อนเพิ่มน้ำร้อนก็จะเย็นตัวลงกลายเป็นน้ำปกติจากนั้นเมื่อเราเอาน้ำที่อยู่ในแก้วนะคะไปแช่ตู้เย็นปุ๊บน้ำเมื่อมีอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆจะกลายร่างมาเป็นน้ำแข็งนะคะ ประโยชน์และโทษของการเปลี่ยนแปลงวัสดุประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากความร้อนในการทำอาหารในการตากผ้าส่วนโทษของมันเนี่ยบางครั้งความร้อนเนี่ยเมื่อโดนกับพลาสติกจะทำให้พลาสติกละลายนะคะและไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อ่ะสรุปง่ายๆวันนี้นะคะในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือเย็นตัวลงได้อย่างไรบ้างก็คือถ้าเราอยากให้วัสดุร้อนขึ้นเราต้องนำไปเผาด้วยไฟหรือตั้งไฟหรือการแช่ในน้ำร้อนบางครั้งอาจจะนำไปตากแดดหรือไปไปอบนะคะส่วนการทำให้วัสดุเย็นลงก็คือนำไปแช่ในน้ำแข็งหรือตู้เย็นจากนั้น อ่าเมื่อนำไปแช่ในช่องแข็งเนี่ยอุณหภูมิมันจะลดลงเรื่อยๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก็ตาม ก็จะมีผลทำให้วัสดุเย็นลงได้นะคะ ค่ะสำหรับคาบหน้านะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัตถุว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนักเรียน